ทำโอก็สิขายของหน้าร้านเนาะทำขายของหน้าร้าน <coughs> ทำโอก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าช่วงนี้คนกะเลิกงานเนาะหลายๆคนก็ไปตลาด ส่วนของพันก็สุดตรงนู้นแหละพี่น้องจ๋าสุดพุ่นละตลาด สุดตรงนู้นแหละตลาดบองพันกับสิย่างไปพุ่นละ <coughs> หลังจากเลิกงานก็สิไปตลาดทางนั้นละพี่น้องไปตลาดพี่น้องจ๋าขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์แทนแขกเด้อของพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะของพันเลิกงานหกโมงครึ่งจ้ะหลังจากเลิกงานแล้วของพันก็จะไปตลาด ไปตลาดทางพูนนะพี่น้องพูนเดินตรงไปตรงนู้นแหละเธอเหมือนขอโทษขออภัย I love you คือเก่าพี่น้องจ๋าดูแลสุขภาพด้วยจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนก็ไปเฮ็ดไปตลาดพี่น้องจ๋าเขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาเจ้าไปตลาดทำโอก็สิขายของหน้าร้านเนาะทำขายของหน้าร้าน <coughs> ทำโอก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าช่วงนี้คนกะเลิกงานเนาะหลายๆคนก็ไปตลาด ส่วนของพันก็ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าคนกับพูนไปหมดแล้วพี่น้องจ๋าลูกค้าไปหมดแล้วเติมเย็บหมอนอีกคือเก่าหมอนก็เริ่มน้อยแล้วแต่ละกองละกองงั้นแต่ละกองก็เริ่มน้อยแล้วพี่น้องจ๋าส่วนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิมมีทุกกำลังแรงใจจะได้เห็นมองพันบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ๋านั่งรอนั่งรอเลิกงานพี่น้องจ๋าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วเนาะเกือบจะหกโมงแล้วพองพันก็สินั่งรอต่อไปหมอนแต่ละกองก็เหลือน้อยแล้วมื้ออื่นก็เริ่มเริ่มมาเสริมทับหมอนเนาะพรุ่งนี้ก็เริ่มเย็บหมอนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าแต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้เพิ่นเฮาก็มานี่แล้วพี่น้องจ๋าบรรยากาศป่าปูนบ้านพงพานก็จะประมาณนี้เลยเนาะทำงานวนไปพี่น้องจ๋าเลิกงานหกโมงครึ่งจากช่วงนี้เขาโอจ้ะพี่น้องจ๋าทำโอหมอนแต่ละกองก็เหลือน้อยแล้วมื้ออื่นก็เริ่มเริ่มมาเสริมทับหมอนเนาะพรุ่งนี้ก็เริ่มเย็บหมอนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าแต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้เพิ่นเฮาก็มาส่วนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิมมีร้านหากับข้าวกับน้ำ <coughs> โอ้ย I love you หากับข้าวของพันเลิกงานหกโมงครึ่งจ้ะหลังจากเลิกงานแล้วของพันก็จะไปตลาด ไปตลาดทางพูนนะพี่น้องพูนเดินตรงไปตรงนู้นแหละพี่น้องจ๋าขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์แทนแขกเด้อของพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะหมอนแต่ละกองก็เหลือน้อยแล้วมื้ออื่นก็เริ่มเริ่มมาเสริมทับหมอนเนาะพรุ่งนี้ก็เริ่มเย็บหมอนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าแต่ว่ามื้อนี้ก็มื้อนี้เพิ่นเฮาก็มาทุกกำลังแรงใจจะได้เห็นมองพันบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ๋านั่งรอนั่งรอเลิกงานพี่น้องจ๋าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วเนาะเกือบจะหกโมงแล้วพองพันก็สินั่งรอต่อไปพี่น้องจ๋าขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์แทนแขกเด้อของพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณลูกค้ามากก็ขายของจากส่วนหลายก็สิได้หมอนในช่วงนี้คนนอนคนนอนเว้นหลายพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นหมอนจ้ะหมอนจิ๋วใบละสิบบาทเก้าบาทประมาณนี้พี่น้องเนาะ ขอบคุณหากับข้าวกับน้ำ <coughs> โอ้ย I love you หากับข้าวสุดตรงนู้นแหละพี่น้องจ้ะสุดพุ่นละตลาด สุดตรงนู้นแหละตลาดบองพันกับสิย่างไปพุ่นละ <coughs> หลังจากเลิกงานก็สิไปตลาดทางนั้นละพี่น้องไปตลาดสวนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิม มีความน้ำก็สิทุ่มครึ่งเปิดบ้านพี่น้องจ๋า ฝากความเป็นกำลังแรงใจให้พ้องพันในเด้อสำหรับคลิปนี้พ้องพันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานก็จ้ะตอนนี้ก็หางานส่งแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อพ้องพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะ นี่แหละพี่น้องจ๋า บรรยากาศป้าปูนบ้านพ้องพันก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ทำงานวนไปพี่น้องจ๋าเลิกงานหกโมงครึ่งจากช่วงนี้เขาโอจ้ะพี่น้องจ๋าทำโอ ช่วงหมอนแต่ละกองก็เหลือน้อยแล้วมืออื่นก็เติมเริ่มมาเสริมทับหมอนเนาะพรุ่งนี้ก็เริ่มเย็บหมอนคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องจ๋าแต่ว่ามื้อนี้ก็ มื้อนี้เพิ่นเฮาก็มาสุดตรงนู้นแหละพี่น้องจ๋าสุดพุ่นละตลาด สุดตรงนู้นแหละตลาดบองพันก็สิย่างไปพุ่นละ <coughs> หลังจากเลิกงานก็สิไปตลาดทางนั้นละพี่น้องไปตลาดนั่งรอลูกค้าอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า ของก็เริ่มหมอนก็เริ่มหน่อยพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็เริ่มพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อของพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อของพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะ นั่งรอลูกค้าอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า ของก็เริ่มหมอนก็เริ่มหน่อยพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็เริ่ม เอ ไอ ก็เนาะพี่น้องเนาะขอทำงานต่อก็จะพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเริ่มหยิบหมอนอีกคือเก่าหมอนก็เริ่มน้อยแล้วแต่ละกองละกอง งั้นแต่ละกองก็เริ่มหน่อยแล้วพี่น้องจ๋า ซ่อมจักให้พี่น้องจ๋าเพิ่งมาซ่อมจักให้เรียบร้อยแล้วซ่อมจักให้แล้วบัดนี้ก็พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่องานกลับมาเติมเลยพี่น้องจ๋า <coughs> เพิ่นก็เอางานมาเติมมาทำโอก็สิขายของหน้าร้านเนาะทำขายของหน้าร้าน <coughs> ทำโอก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าช่วงนี้คนก็เลิกงานเนาะหลายๆคนก็ไปตลาดส่วนของพันก็นำโอจะพี่น้องจ๋าเลิกงานหกโมงครึ่งเหมือนเดิมจะพี่น้องจ๋าทุ่มครึ่งมาเปลี่ยนกำลังแรงใจของพันเด้อ ช่วงนี้ก็สู้บ่ถอยพี่น้องตาจะหลับแต่ว่าใจไม่สู้พี่น้องสู้จ้า ความน้ำก็สิทุ่มครึ่งเปิดบ้านพี่น้องจ๋า ฝากความเป็นกำลังแรงใจให้พ้องพันในเด้อสำหรับคลิปนี้พ้องพันก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องจ๋าเฮ็ดงานก็จ้าตอนนี้ก็หางานส่งแล้วพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจเด้อพ้องพันก็ขออนุญาตใส่แมสเนาะ ทุกกำลังแรงใจจะได้เห็นพ้องพันบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ๋านั่งรอนั่งรอเลิกงานพี่น้องจ๋าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วเนาะเกือบจะหกโมงแล้วพ้องพันก็สินั่งรอต่อไปหากับข้าวกับน้ำ <coughs> โอ้ย I love you หาก็ขอส่วนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิม มีบรรยากาศเงียบแห้งพี่น้องจ้ะ คนเลิกโอมาแล้วส่วนของพันก็ยังนั่งอยู่หน้าร้านอยู่ตอนนี้ขายของหน้าร้านพี่น้องจ้ะ ขายของหน้าร้านทำงานส่ง เอ ไอ คือเก่านะ สวัสดีจ้า หลายๆคนก็เลิกงานเข้าบ้านแล้วเนาะส่วนพองพันก็ยังทำงานอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะพองพันยังทำงานอยู่เด้อ ทำคนไปตลาดก็ไล่พี่น้องจ้ะ ถ้าเจ้าไปตลาดเนาะทางนู้นจะเป็นตลาดจ้ะบรรยากาศ คนไปตลาดก็ไล่พี่น้องจ้ะ ถ้าเจ้าไปตลาดเนาะทางนู้นจะเป็นตลาดจ้ะบรรยากาศ เติมขอโทษขออภัย I love you คือเก่าพี่น้องจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ไปไปตลาดพี่น้องจ้ะเขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาเจ้าไปตลาดสุดตรงนู้นแหละพี่น้องจ้ะสุดพุ่นละตลาด สุดตรงนู้นแหละตลาดบองพันกับสิยางไปพุ่นละ <coughs> หลังจากเลิกงานก็สิไปตลาดทางนั้นละพี่น้องไปตลาด บรรยากาศก็สิประมาณนั้นพี่น้องจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์กันแก่เด้อของพันก็ขออนุญาตใส่เม็ดเนาะ ส่วนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิม มี เอ ไอ ก็น้องพี่น้องเนาะขอทำงานต่อกันจากพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า ทุกกำลังแรงใจจะจะได้เห็นมองพันบ่เลื่อนผ่านพี่น้องจ๋านั่งรอนั่งรอเลิกงานพี่น้องจ๋าตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้ก็เกือบจะหกโมงแล้วเนาะเกือบจะหกโมงแล้วพองพันกับสินั่งรอต่อไปลาหาข้าวขาวข้าวน้ำ <coughs> โอ้ย I love you หาข้าวขาวปลาหาข้าวขาวข้าวน้ำ <coughs> โอ้ย I love you หาข้าวขาวเติมหยิบหมอนอีกคือเก่าหมอนก็เริ่มน้อยแล้วแต่ละกองละกอง งั้นแต่ละกองก็เริ่มหน่อยแล้วพี่น้องจ้า เติมขอโทษขออภัย I love you คือเก่าพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพด้วยจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ไปไปตลาดพี่น้องจ้าเขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาเจ้าไปตลาดเติมขอโทษขออภัย I love you คือเก่าพี่น้องจ้า ดูแลสุขภาพด้วยจ้าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ไปไปตลาดพี่น้องจ้าเขาเจ้าเลิกงานแล้วเขาเจ้าไปตลาดส่วนของพันก็ยังนั่งทำงานอยู่เนาะมีลูกค้ามากก็ขายของคือเก่าเหมือนเดิม มีของพันเลิกงานหกโมงครึ่งจ้ะ หลังจากเลิกงานแล้วของพันก็จะไปตลาด ไปตลาดทำพูนนะพี่น้องพูน เดินตรงไปตรงนู้นแหละ บรรยากาศก็สิประมาณนั่งรอลูกค้าอยู่นี่แหละพี่น้องจ๋า ของก็เริ่มหมอนก็เริ่มหน่อยพี่น้องจ๋ามื้ออื่นก็เลยซ่อมจักให้พี่น้องจ๋าเพิ่งมาซ่อมจักให้เรียบร้อยแล้วซ่อมจักให้แล้วบัดนี้ก็พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่องานกลับมาเติมเลยพี่น้องจ๋า <coughs> เพิ่นก็เอางานมาเติมมา บรรยากาศก็สิประมาณนั้นพี่น้องจ้า ขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์ทั้งแก่เด้อของพันกันขออนุญาตใส่เม็ดเนาะ เติมหยิบหมอนอีกคือเก่าหมอนก็เริ่มน้อยแล้วแต่ละกองละกอง งั้นแต่ละกองก็เริ่มน้อยแล้วพี่น้องจ้า เติมหยิบหมอนอีกคือเก่าหมอนก็เริ่มน้อยแล้วแต่ละกองละกอง งั้นแต่ละกองก็เริ่มน้อยแล้วพี่น้องจ้า พงพันเลิกงานหกโมงครึ่งจ้ะ หลังจากเลิกงานแล้วพงพันก็จะไปตลาด ไปตลาดทางพูนนะพี่น้องพูน เดินตรงไปตรงนู้นแหละซ่อมจักรให้พี่น้องจ๋าเพิ่งมาซ่อมจักรให้เรียบร้อยแล้วซ่อมจักรให้แล้วบัดนี้ก็พรุ่งนี้ก็ลุยงานต่องานกลับมาเติมเลยพี่น้องจ๋า <coughs> เพิ่นก็เอางานมาเติมมาพี่น้องจ๋า ขอบคุณเพื่อนเลี้ยงเชียร์ทั้งแก่เด้อของท่านก็ขออนุญาตใส่เม็ดเนาะ ทำโอก็สิขายของหน้าร้านเนาะทำขายของหน้าร้าน <coughs> ทำโอก็จะประมาณนี้พี่น้องจ๋าช่วงนี้คน